Jno Auto Shop สวัสดีค่ะวันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิกะบะ Roller Master พร้อมโลบะ Outlander สำหรับรถ Toyota r e v o Cab กันค่ะฝาปิกะบะ Roller Master เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระกันน้ำกันแดดกันฝนติดตั้งง่ายไม่ต้องเจอดตัวรถมีตัวล็กอก2ด้านพร้อมกุญแจล็อก ลางลื่นเปิดปิดง่ายสามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี2ชั้นพร้อมพ่นสีพาวเดอร์โคตกล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมออกแบบตามหลักอากาศพลาศาสตร์ช่วยลดแรงเสี็จทานทําให้ประหยัดน้ามันมากยิ่งขึ้นมีไฟ LED สองสว่างใต้ฝาปิดกระบะสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้อยู่ในที่มืดรับประกันสินค้า1ปีค่ะ ถ้าโรลลอต้องมาสเตอร์ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์095 475 93 94หรือทั้งช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลยทางร้านยินดีให้บริการค่ะขอบคุณมากค่ะ